ก็ทำคลิปยาวมานาน วันนี้ทำคลิปสั้นบ้าง หวังว่ามันจะสั้น สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็คือการสนองความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัวล้วนๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีหนึ่งที่มักจะพบเจอในนิยาย Sci-fi หลายๆเรื่อง และใน Warhammer 40k มันก็มีซะด้วย กับเทคโนโลยีที่หยุดยั้งได้แม้กระทั่งกาลเวลา นั่นก็คือ Stasis เอาล่ะครับ วันนี้ผมก็อยากจะนำเสนอเรื่องราวของสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยี Stasis ซึ่งมันเป็นหนึ่งในของที่อยู่คู่วงการ Sci-fi มายาวนาน มาดูกันว่าสิ่งนี้มันคืออะไร แล้วใน Warhammer 40k เทคโนโลยี Stasis มีบทบาทมากน้อยแค่ไหน ก็ลองไปรับชมดูกันเนอะ Stasis คือคำนิยามของเทคโนโลยีสมมติประเภทหนึ่ง ที่อยู่ในนวนิยาย Sci-fi คำว่า stasis นั้นในภาษาอังกฤษมีความหมายว่า ภาวะหยุดนิ่ง การหยุดแบบชะงักงัน หรือการไหลช้าลง ซึ่งเป็นคำที่เราจะพบมากในศัพท์เทคนิคด้านวิทยาศาสตร์และการแพทย์ Stasis ในนวนิยาย Sci-fi นั้นจะหมายถึงเทคโนโลยีที่สร้างสภาวะหยุดนิ่ง หรือเข้าใกล้การหยุดนิ่งในรูปแบบของสนามพลังที่เรียกว่า Stasis Field สนามพลัง stasis ในนิยาย Sci-fi ส่วนใหญ่ นิยามของคุณสมบัติของสนามพลัง stasis ไว้ว่า มันเป็นสนามพลังที่จะทำให้เวลาภายในนั้นถูกชะลอลงให้ไหลช้าจนแทบจะเข้าใกล้การหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ เมื่อมันเข้าสู่การหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ วัตถุภายในนั้นจะถูกตัดขาดจากการไหลของเวลาข้างนอกราวกับถูกแช่แข็ง ทำให้มันไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากกฎฟิสิกส์ด้านนอก ส่งผลให้วัตถุนั้นไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น แต่ในขณะเดียวกัน วัตถุที่ถูก stasis เอาไว้ ก็จะไม่สามารถส่งผลกระทบใดๆ ออกมานอกสนามพลังได้เช่นกัน ถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต มันก็จะไม่สามารถรับรู้อะไรนอกสนามพลังได้เลย เพราะว่ามันได้ถูกหยุดอยู่ในช่วงเวลานั้นไปแล้วนั่นเอง และตราบใดที่วัตถุนั้นยังคงอยู่ในสนามพลัง stasis มันจะไม่มีวันถูกทำลาย กลายเป็นสิ่งที่อยู่ยงคงกระพันอย่างแท้จริง มีเพียงการหยุดเครื่องที่สร้างสนามพลังเท่านั้น ที่จะทำให้ผลของสนามพลัง stasis หายไปได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ ในนิยาย Sci-fi หลายๆเรื่อง โดยเฉพาะนิยายที่ว่าด้วยการเดินทางอันยาวนานในอวกาศ ก็จะนำเอาเทคโนโลยีนี้ไปสร้างเป็นสิ่งที่เรียกว่า Stasis Pod อุปกรณ์สำหรับที่จะให้ผู้ใช้เข้าไปนอนอยู่ด้านใน แล้วทำการ stasis ตัวเอง โดยตัวเครื่องจะทำการเปิด pod ออกมาตามระยะเวลาที่ตั้งเอาไว้ ซึ่งแนวคิดนี้มันเป็นที่นิยมอย่างมากในนิยาย Sci-fi ยุคแรกๆที่ยังไม่มีแนวคิดในการเดินทางด้วยความเร็วเหนือแสง หรือการเดินทางข้ามอวกาศด้วยความเร็วสูง แต่ถึงแม้ในยุคหลังๆ Stasis Pod ก็ไม่ได้หายไปไหน มันยังเป็นของที่อยู่คู่พล็อต Sci-fi อยู่เรื่อยมา ในฐานะอุปกรณ์พยุงชีพ หรือเอาไปใช้เก็บของเป็นต้น นอกจากนั้นเทคโนโลยี Stasis ในนิยาย Sci-fi หลายๆเรื่อง ก็มีการนำเอามันไปใช้ในฐานะของอุปกรณ์ในการจับกลุ่ม เพราะด้วยคุณสมบัติที่ทำให้ทุกอย่างนั้นหยุดนิ่งโดยสมบูรณ์ ทำให้สามารถนำเอาไปใช้จับกลุ่ม จนไปถึงใช้เป็นคุกคุมขังที่สมบูรณ์แบบได้อีกด้วย ส่วนในจักรวาล Warhammer 40k นั้น เทคโนโลยี Stasis ก็ใช้นิยามแบบเดียวกัน และมีการประยุกต์ใช้อย่างหลากหลาย จนถึงขั้นที่ว่า แบบนี้ก็ได้เหรอ เอาล่ะครับ ก็มาดูกันว่าเทคโนโลยี Stasis ใน Warhammer 40k นั้น มันเป็นยังไง มีตัวตนอยู่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ และถูกใช้งานในรูปแบบไหนบ้าง เทคโนโลยี Stasis ใน Warhammer 40k นั้นได้ถูกอธิบายไว้ว่า มันคือการสร้างสนามพลังที่ทำให้เกิดการแตกตัวในระดับควอนตัม ส่งผลให้การไหลเวียนของเวลาภายในพื้นที่นั้นถูกบิดเบือน เวลาภายในสนามพลังนั้นจึงเกิดการไหลช้าลง ยิ่งเข้าใกล้ใจกลางสนามพลัง เวลาก็จะยิ่งไหลช้าลงเรื่อยๆ จนเข้าสู่การหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ ในส่วนที่เหลือก็จะคล้ายๆกับนิยามของ Stasis ในนิยาย Sci-fi แบบทั่วๆไปที่ได้กล่าวไปข้างต้นก่อนหน้านี้ แบบนั้นเลย เทคโนโลยีนี้มีอยู่มายาวนานอย่างมาก เพราะมีฝักฝ่ายที่ใช้มันยังเห็นได้ชัดอยู่ด้วยกัน 4 ฝ่าย ได้แก่ Imperium Adeptus Mechanicus Dark Eldar และ necron นอกจากนั้นเป็นไปได้ว่าฝ่ายใหม่ที่เพิ่งถูกเปิดตัวอย่าง League of Votann ก็อาจจะมีมันด้วยเช่นกัน สำหรับ necron คงไม่ต้องพูดถึงอะไรมากเพราะฝ่ายนี้มันคือจุดสูงสุดด้านเทคโนโลยีในจักรวาลอัน grimdark นี้อยู่แล้ว ถ้าไม่มีสิแปลก ส่วน dark eldar มันจะมีก็ไม่แปลกเพราะมันอยู่ยุคเดียวกับ necron แต่สำหรับมนุษยชาติทั้ง imperium และเมคานิคัสนั้น เทคโนโลยีนี้คือสิ่งที่สืบทอดมาจากยุค Age of Technology อันแสนไกล แต่ทว่านับตั้งแต่สหัสวรรษที่ 41 ดาว Forge World มากมายที่มีองค์ความรู้และวิทยาการในการผลิตเทคโนโลยี stasis นั้นได้สูญหายไปอย่างมาก ทำให้มันกลายเป็นเทคโนโลยีที่ไม่สามารถผลิตเพื่อใช้งานได้อย่างแพร่หลาย และกลายเป็นของชั้นสูงที่มีใช้ในชนชั้นนำเท่านั้น หลักๆแล้วเทคโนโลยี stasis ก็จะถูกนำไปใช้ทั้งเพื่อใช้ขนย้ายวัตถุอันตรายอย่างพวก artifact โบราณ สิ่งของต้องห้ามไม่ว่าจะเป็นของซีนอสหรือเคออส หรือใช้ในการช่วยชีวิตผู้ที่บาดเจ็บสาหัสที่มีแนวโน้มจะเสียชีวิตได้สูง ซึ่งการใช้ในด้านนี้ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือการใช้มันในการพยุงชีพองค์ไพรมาร์โรโบเต้กาลิมานที่ถูก Demon Primarch ฟูกิมปาดคอจนเกือบตายในช่วงสหัสวรรษที่ 31 หลังจบสงครามฮอรัสเฮเลซี ทำให้ในช่วงหมื่นปีให้หลังเหล่าอินนาริก็ได้มาช่วยชีวิตของกาลิมานอย่างที่รู้กันนั่นเอง และยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญรองลงมา แต่ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน นั่นก็คือการที่เบลาซาเลียสคอร์ได้ใช้ระบบ stasis เก็บร่างเหล่าไพมาริสเปซมารีนรุ่นแรกเอาไว้นับหมื่นปี ซึ่งภายหลังองค์ไพรมาร์กาลิมานก็ได้สั่งให้ปลดปล่อยพวกเขาออกมา เป็นกำลังรบในการทำศึกอินโดมิทัสครูเซดในเวลาต่อมานั่นเอง ในด้านของฝั่ง necron ที่ใช้เทคโนโลยี stasis นั้น ที่เห็นกันอยู่หลักๆก็คือการที่ necron ทั่วทั้งจักรวาลได้ถูก Command Protocol ของไซเลนคิงสั่งให้เข้าจำศีลใน Tomb World ที่ถูกเรียกขานว่า The Great Sleep การเก็บร่างเหล่า necron ภายใน Tomb World ก็ใช้ระบบ stasis นั่นเอง และที่โด่งดังจนเป็นที่รู้จักที่สุดในการใช้ stasis ของเหล่า necron คงไม่พ้นฝีมือของทราซีน The Infinite necron Overlord ผู้ชื่นชอบในการสะสม สิ่งต่างๆที่เลอค่าในประวัติศาสตร์ของจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของสิ่งมีชีวิต หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ทั้งเหตุการณ์ที่เกิดในช่วงเวลานั้น ปู่แกก็จับเอามา stasis ตั้งโชว์ไว้ใน Tomb World ของตัวเองที่เปรียบดังพิพิธภัณฑ์ที่หมายมั่นจะให้ลูกให้หลานของแกไว้ดูอย่างที่ตั้งใจ ถึงแม้บางครั้งไอ้สิ่งที่ stasis เอาไว้นั้นมันจะหลุดออกมา ถล่มพิพิธภัณฑ์ปู่แกซะเละบ้างเป็นบางครั้งบางคราว แต่นั่นก็อาจจะไม่ใช่ปัญหามั้ง เพราะสุดท้ายปู่แกก็กู้คืนกลับมาได้อยู่ดี ในสไตล์ของ necron เจ้าแห่งเทคโนโลยีผู้สูงส่งนั่นเอง ส่วนฝั่ง dark eldar พวกที่นิยมใช้ stasis นั้นก็คือเหล่า Haemonculus ที่จะมี stasis pod จำนวนมากไว้เก็บอสุรกายที่พวกเขานั้นสร้างเอาไว้ รวมไปถึง ซากศพที่พวกเขาเอาไว้ใช้ในการสร้างอสุรกายอีกด้วย นอกจากนั้นในจักรวาล Warhammer 40k ยังมีการนำเอาเทคโนโลยี stasis ไปใช้งานอย่างหลากหลายกว่านั้น เช่นการนำเอาไปใช้ในฐานะของอาวุธหรือกับดักเป็นต้น ทีนี้ก็มาดูกันว่าอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้เทคโนโลยี stasis ที่มีการพูดถึงใน Warhammer 40k นั้นมีอะไรกันบ้าง มาดูในส่วนของอุปกรณ์กันก่อน ก็เริ่มจากของที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา แถมมันเคยมีเป็นโมเดลขายอีกด้วย อย่าง Stasis Chamber ถังแก้วที่เอาไว้ใส่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งของ และมันมีหลายขนาดอีกด้วย ตัว chamber ประกอบไปด้วยฐานและโครงเหล็กอย่างดี ซึ่งมันจะห่อหุ้มตัวถังกระจกหนา โดยที่ฐานนั้นจะเป็นเครื่องกำเนิดสนามพลัง stasis และตัวกระจกก็จะถูกปิดผนึกอย่างดี ทำให้สนามพลังนั้นไม่เกิดการรั่วไหล ส่งผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน chamber นั้นจะถูกหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ เจ้าเครื่องนี้ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในการลำเลียงวัตถุอันตรายต้องสงสัย รวมไปถึงใช้ในการจับสิ่งมีชีวิต หรือจะใช้ในการช่วยเหลือเหล่าบุคคลสำคัญที่ไม่อาจให้พวกเขานั้นตายได้ โดยจะให้เขาผู้นั้นเข้าไปแช่ในสนามพลัง stasis เพื่อพยุงชีพเอาไว้จนกว่าจะถึงมือของหน่วยแพทย์เป็นต้น นอกจากนั้น chamber ยังสามารถเป็นที่จำศีลหรือคุกจองจำได้อีกด้วย ซึ่งการใช้ chamber ในเรื่องแบบนี้ที่โด่งดังที่สุด คงเป็นการใช้เก็บเหล่า Evaser Assassin แห่ง Officio Assassinorum เนื่องจากนักฆ่าจากวิหารนี้ขึ้นชื่อเรื่องความคลั่ง ฆ่าไม่เลี้ยงและไม่แบ่งแยกมิตรศัตรู การที่ให้พวกเขานั้นอยู่อย่างมีสติเป็นเรื่องที่อันตราย ฉะนั้น ยามที่ไม่ได้ใช้งาน พวกเขาจะถูกปิดผนึกไว้ใน stasis chamber ไปจนกว่าจะมีภารกิจให้ทำ ส่วนเรื่องการใช้เป็นคุกจองจำนั้นก็มีให้เห็นมากมาย เช่นการจับ Genestealer มาดองในโหล หรือแม้กระทั่งการเอา Daemon Host มาขังไว้ก็มี Lock Pattern Stasis Pod Pod เก็บของของเหล่า Rogue Trader ที่ถูกผลิตบนดาว Forge World ที่มีชื่อว่าล็อก ซึ่งมันถูกใช้งานสำหรับขนของขนาดเท่ากับมนุษย์ หลักการทำงานก็เหมือนกับ Stasis Chamber เพียงแต่แตกต่างกันที่รูปร่างหน้าตาเท่านั้น Stasis Hover Platform เป็นอุปกรณ์ที่มีรูปทรงเป็นครึ่งวงกลมหงาย โดยตัวฐานของมันจะลอยขึ้นอยู่เหนือพื้น และด้านบนจะมีพื้นที่ที่ปล่อยสนามพลัง stasis ออกมาเพื่อใช้วางของต่างๆในการเคลื่อนย้าย Stasis Oubliette มันคือ relic ของเหล่า Custodian แห่ง Shieldhost Shadow Keeper ที่ทำหน้าที่ปกป้องและดูแล Dark Cell คุกที่จองจำทุกสิ่งทุกอย่างที่ร้ายแรงอันเป็นภัยใหญ่หลวงต่อ imperium ถ้าหากว่ามันได้หลุดออกไปแล้วก็ Relic นี้ได้ถูกอธิบายว่าเป็นอุปกรณ์ที่ถูกสร้างด้วยเทคโนโลยีอันลี้ลับ ที่มันมีรูนโบราณสลักเอาไว้อยู่ เมื่อเปิดใช้งาน มันจะฉายแสงอันระยิบระยับใส่เป้าหมาย เป้าหมายที่ถูกแสงนั้นสาดใส่จะถูกสนามพลัง stasis กักขัง เพื่อให้เหล่า Shadow Keeper นั้นเข้าจับกลุ่มและขนย้ายไปยัง Terra ได้อย่างง่ายดาย Stasis Casket กล่องรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวคล้ายโลงศพ มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ลำเลียงผู้บาดเจ็บสาหัสของ imperium โดยภายในนั้นจะมีตัวสร้างสนามพลัง stasis อยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่บาดเจ็บนั้นต้องตายจากพิษบาดแผลระหว่างการขนย้าย Protect Stasis Field Generator เครื่องกำเนิดสนามพลัง stasis ขนาดเล็กที่เหล่า Tech Priest ระดับ Magos Dominus บางคนพกมันไปด้วยในการทำสงคราม ซึ่งการใช้งานนั้นเมื่อผู้ใช้ถูกโจมตีด้วยอาวุธยิง เขาจะทำการเปิดเครื่องเพื่อสร้างสนามพลัง stasis ชั้นบางๆ เป็น barrier กั้นขวางอยู่ด้านหน้า สนามพลังที่ถูกสร้างขึ้นจากเครื่องนี้จะมีผลอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่มันก็มากพอที่จะสกัดกั้นอาวุธที่มีพลังทำลายล้างสูง อย่างพวกกระสุนปืนทั้งเล็กทั้งใหญ่ ระเบิดปูพรมจากอากาศ หรือแม้กระทั่ง missile จากไททัน ทำให้มันช่วยให้ผู้ใช้สามารถหนีเอาตัวรอดได้อย่างปลอดภัย ว่ากันว่ากระสุนหรือลูกระเบิดที่สัมผัสเข้ากับสนามพลัง มันจะสูญเสียแรงขับทั้งหมดจากการถูก stasis ส่งผลให้เมื่อสนามพลังนั้นสลายตัว พวกมันก็จะตกลงสู่พื้นโดยไม่เกิดอันตรายใดๆนั่นเอง นูบ็อก มันถูกเรียกว่า relic จากยุค Dark Age of Technology ที่แท้จริง มันคือกล่องหุ้มเกราะที่มีหลากหลายขนาด ภายในนั้นคือตัวสร้างสนามพลัง stasis ที่ไม่จำเป็นต้องชาร์จพลังงานเข้าไป เว้นแต่ว่าจะปิดการใช้งานมัน เพียงแค่กล่องนั้นถูกปิดลง สนามพลังก็จะทำการตัดขาดวัตถุให้หลุดออกจากกาลเวลาด้านนอกอย่างสมบูรณ์ อีกทั้งตัวกล่องยังถูกออกแบบมาเมื่อมันถูกปิด มันจะทำหน้าที่เป็นตัวตัดขาดพลังจิตอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นกล่องที่ใช้ปิดผนึกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดที่ imperium นั้นเคยมี นูบ็อกถูกใช้งานโดยเหล่าอินควิซิเตอร์ในการเก็บกู้วัตถุอันตรายจากยุคโบราณ หรือสิ่งประดิษฐ์ของพวกซีนอสและเคออส ตัวกล่องนั้นมีกลไกที่ซับซ้อน ระบบของมันถูกเข้ารหัสไว้อย่างแน่นหนา มันแทบจะเป็นเรื่องยากอย่างมากที่จะเจาะระบบเพื่อศึกษามันโดยไม่ได้รับอนุญาต แถมวัสดุที่ใช้ในการสร้างมันนั้นมีความยืดหยุ่นและทนทานเป็นพิเศษ ต้องใช้พละกำลังระดับมหาศาลมากๆเท่านั้น ถึงจะทำลายกล่องนี้ ทีนี้ก็มาพูดถึงเทคโนโลยี stasis ที่ถูกนำไปใช้เป็นอาวุธกันบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะไม่ใช่อาวุธที่หวังผลในการทำลาย แต่มักจะใช้เพื่อสกัดเป้าหมาย โดยมีจุดประสงค์ในการจับกลุ่มหรือถ่วงเวลามากกว่า ดังนี้ Stasis Grenade ระเบิดมือบรรจุเครื่องกำเนิดสนามพลัง stasis มันถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าเมคานิคัสอย่างยากลำบาก ทำให้มันเป็นของที่หายากและมีราคาที่แพงอย่างมาก มันเป็นอาวุธระดับสูงที่จะมอบให้เหล่าเจ้าหน้าที่พิเศษของ imperium ใช้งานเท่านั้น เนื่องจากพวกมันเถอะทะและเปราะบาง จึงไม่สามารถยิงมันด้วย grenade launcher ได้ ต้องใช้วิธีติดตั้งตามจุดต่างๆ โดยจะมีตัวตั้งเวลาเพื่อทำให้มันระเบิด หรือทำกลไกให้มันระเบิดแบบกับดักก็ได้ เมื่อระเบิดทำงาน สนามพลัง stasis จะถูกปลดปล่อยออกมาเป็นวงกว้างพอสมควร สนามพลังจะคงอยู่ในระยะเวลาสั้นๆ แต่นั่นก็มากพอ ที่จะทำให้มีเวลาเตรียมตัวจับกุมเป้าหมายที่ติดอยู่ในรัศมีของระเบิด หลังจากที่สนามพลังนั้นคลายตัวลง Stasis Bomb ระเบิดที่ติดตั้งเครื่องกำเนิดสนามพลัง stasis ขนาดใหญ่ อาวุธโบราณจากยุค Dark Age of Technology ที่มีพลังทำลายล้างที่สูง แม้มันจะสามารถสร้างความเสียหายได้ แต่จุดเด่นของมันจริงๆ คือการระเบิดสนามพลัง stasis ออกเป็นวงกว้าง ด้วยการปั่นป่วนการไหลของเวลาด้วยสนามพลัง stasis เข้มข้น ในบริเวณที่ถูกระเบิดนั้นจะส่งผลให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากระเบิดจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดอย่างทุกข์ทรมาน เพราะเวลาถูกชะลอลงด้วยการ stasis อันไม่แน่นอน แค่นั้นยังไม่พอ ผลข้างเคียงของการปั่นป่วนการไหลของเวลาด้วยสนามพลัง stasis อันมหาศาลนั้น จะส่งผล ให้ผู้ที่อยู่รอบๆบริเวณที่ระเบิดนั้นเกิดอาการเวียนหัวคลื่นไส้อย่างรุนแรง และตอบสนองต่อเวลาช้าลง แม้จะไม่ถูก stasis โดยตรงก็ตาม ซึ่งอาวุธชนิดนี้ถูกใช้งานโดยเหล่า Space Marine แห่ง Chapter Dark Angel โดยการนำเอามันไปติดตั้งเป็นอาวุธให้อากาศยานรบประจำทัพอย่าง Dark Talon และใช้โจมตีโดยการทิ้งใส่พื้นที่เป้าหมาย และอาวุธชนิดนี้เหล่า Dark Angel แอบผลิตขึ้นมาใช้งานกันเอง เพราะพวกเขานั้นมี STC ของมันอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าการกระทำอันข้ามหัวแบบนี้เหล่าเมคานิคัสมีหรือจะไม่เดือดดาล พวกเขาพยายามอ้างสิทธิ์และจี้ให้ Dark Angel มอบ STC ของ Stasis Bomb ให้พวกเขาซะ แต่ Tech Marine ของ Dark Angel ก็ตีหน้ามึน แล้วก็ตอบกลับไปเสมอว่า
No, God! No, God, please, no! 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 No!
นอกจากเหล่า Dark Angel แล้ว Stasis Bomb ก็ยังมีใช้กันในหมู่ Space Marine อีกกลุ่ม นั่นก็คือเหล่า space wolf นั่นเอง ในยุคสมัยที่พวกเขานั้นยังคงเป็น Legion ตั้งแต่มหาสงคราม Great Crusade จนไปถึงกาลียุคอย่างฮอรัสเฮเรซี เหล่า space wolf ได้ครอบครอง stasis bomb รูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าอิมิเรียคาส มันเป็น stasis bomb แบบพกพา มันคืออาวุธต้องห้ามที่มีเพียงราชันหมาป่า องค์ไพรมาตลิมันรัส และเหล่า Wolf Priest วงในเท่านั้นที่รู้ถึงการมีตัวตนของอาวุธชนิดนี้ อิมิเรียคาส stasis bomb เป็น relic จากยุคโบราณ อาวุธทำลายล้างแบบพกพา อานุภาพของมันนั้นก็รุนแรงพอๆกับ stasis bomb แต่ว่ามันมีความโหดเหี้ยมกว่าตรงที่ เมื่อมันถูกเปิดใช้งาน สนามพลังที่ถูกปลดปล่อยออกมานั้นจะรวดเร็วฉับพลันกว่ามาก ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกหยุดนิ่งราวกับถูกแช่แข็ง และแตกสลายลงเมื่อสนามพลังนั้นคลายตัว ราวกับก้อนน้ำแข็งที่ปริแตก เหยื่อของมันนั้นจะต้องพบกับฝันร้ายในชั่วพริบตา กว่าที่พวกเขานั้นจะรู้ว่าพวกเขาตายเพราะอะไร ซึ่งอาวุธชนิดนี้องค์ไพรมาร์ลีมันรัสได้มอบมันให้เหล่าเดสวอนเป็นผู้ใช้งาน ซึ่งพวกเขานั้นคือหน่วยรบระดับสูงที่ประกอบไปด้วยสมาชิกที่เป็นนักรบที่สูญเสียความเป็นมนุษย์และสเปซมารีนไปแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงสัญชาตญาณความคลั่งในการเข่นฆ่ามากกว่าปกติ เพราะการพก stasis bomb ชนิดนี้ไว้กับตัวนั้น มันจะทำให้ได้รับกัมมันตภาพรังสีเข้มข้นที่ส่งผลทำให้เนื้อหนังเหี่ยวแห้ง และอวัยวะล้มเหลวไปในที่สุด ซึ่งเหล่าเดสวอนที่ไม่เหลือเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ นอกจากความบ้าคลั่งในการเข่นฆ่า จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่จะให้พวกเขานั้นเป็นผู้ใช้อาวุธสุดอันตรายนี้นั่นเอง และทีนี้ก็มาถึงอาวุธ stasis ที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือ stasis missile หนึ่งในอาวุธเสริมของเหล่าหุ่นยักษ์ไททัน ขีปนาวุธที่ติดตั้งเครื่องกำเนิดสนามพลัง stasis เอาไว้ที่หัวรบ เมื่อมันถูกกระแทกจนระเบิดออก มันจะปลดปล่อยสนามพลัง stasis ออกมาอย่างมากมายมหาศาล stasis missile ไม่อาจจะหวังผลในการทำลายศัตรูได้ แต่มันจะถูกใช้ได้ดีในการถ่วงเวลาหรือหยุดศัตรู รวมไปถึงพื้นที่ที่เต็มไปด้วยสนามพลัง stasis ที่ระเบิดออกนั้น ก็จะกลายเป็นเกราะป้องกันอาวุธยิงทั้งหลายได้ชั่วคราวในระดับหนึ่งอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นถ้าหัวรบเหล่านี้ถูกทำลายคากระบอกยิงของไททันตัวนั้นล่ะก็ สนามพลัง stasis ที่ระเบิดออกมาจะเกิดการกระจัดกระจายอย่างไม่อาจที่จะควบคุมทิศทางใดๆได้ จนเกิดเป็นปัญหาใหญ่ในภายหลังแทน นอกจากนี้ยังมี stasis missile อีกประเภทหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่ามาก ซึ่งมันถูกใช้งานกันในหมู่ Space Marine แห่ง dark angel อีกแล้ว พลังทำลายล้างของมันนั้นรุนแรงเทียบเท่าของไททันเลย แต่ทว่า วงรัศมีของมันอาจจะเล็กกว่ามากตามขนาดนั่นเอง เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมั้ง ของจักรวาล Warhammer 40k จริงๆแล้วพวกของ stasis มันจะมีอยู่นิดหน่อยๆที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับ เพราะว่ามันมีบอกแค่ชื่อ หรือไม่ก็อธิบายง่อยๆบรรทัดเดียว ก็เลยไม่รู้จะเอามาพูดอะไรก็ช่างแม่ง ถ้ามีผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เนอะ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube มันจะได้ดันคลิปให้คนเห็นเยอะๆนั่นเอง เป็นวิธีช่วยช่องนี้ที่โคตรง่ายที่สุด หรือถ้าใครอยากจะช่วยเป็นทุนทรัพย์ ช่องทางก็ตามนี้เลย โอนตรง Super Thanks หรือสมัครสมาชิกแบบรายเดือน เริ่มต้นที่ 50 บาทต่อเดือนเอง ไม่ว่าจะสนับสนุนด้วยวิธีไหน ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม วันนี้ก็ขอตัวลาละครับ ไปละ ไปคิดก่อนจะทำอะไรต่อ